เด็กทุกคนล้วนมีความคิดและจินตนาการที่แตกต่างกัน และสิ่งเหล่านั้นเกิดจากการเรียนรู้ที่หล่อหลอมให้พวกเราได้แสดงออก แล้วจะมีวิธีการใดที่จะประคองความคิด ศักยภาพและตัวตนเหล่านี้ไว้ ให้ก้าวผ่านศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีความสุข
การเล่นเนี่ยนะคะก็เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเด็กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากจะทำให้เด็กได้ มีความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วนะคะ การเล่นเนี่ยยังทำให้เกิดการส่งเสริมพัฒนาการในด้านต่างๆ ในด้านแรกก็จะเป็นทางด้านร่างกายนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยได้ฝึกออกกำลังด้านกล้ามเนื้อ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ทางด้านที่2พัฒนาการด้านสมองนะคะ เด็กก็จะเรียนรู้ในการที่จะคิดอย่างมีเหตุมีผล ค่ะทางด้านที่3นะคะก็คือด้านจิตใจและก็อารมณ์นะคะ เด็กๆก็จะรู้สึกเพลิดเพลินผ่อนคลาย มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านที่4นะคะก็คือด้านภาษานะคะ เวลาเด็กเล่นกันเนี่ยเขาก็จะมีการสื่อสารมีการใช้ภาษาในหลาย ๆ ระดับมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านสุดท้ายด้านสังคมนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้จักเพื่อนๆนะคะเนาะรู้จักการสร้างความสัมพันธ์แบ่งปัน แล้วก็รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
ในศตวรรษที่ 19 นั้น มีการแบ่งแยกการเล่นของเด็กด้วยกรอบค่านิยมทางประเพณี เด็กผู้หญิงต้องเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายต้องเล่นกีฬาที่ใช้กำลัง ต่อมาในศตวรรษที่ 20 ได้เปิดกว้างให้เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายได้เล่นด้วยกัน เช่น การจัดตั้งชมรมกีฬาที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย แล้วในศตวรรษที่ 21 นี้ การเล่นเหล่านั้นจะยังคงอยู่หรือไม่อย่างไร นักการศึกษาระดับโลกได้กล่าวถึงการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเน้นการพัฒนาทักษะ 3 ด้าน โดยการเล่นจะส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะดังกล่าวผ่านประสบการณ์ตรง คือ ทักษะชีวิตและการทำงานประกอบด้วย ความยืดหยุ่นและการปรับตัว การริเริ่มสร้างสรรค์และการเป็นตัวของตัวเอง ทักษะด้านสังคมและทักษะข้ามวัฒนธรรม การเป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิต ภาวะผู้นำและการรับผิดชอบ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมประกอบด้วย ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรม การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา การสื่อสารและการร่วมมือ
ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี
ประกอบด้วย วิเคราะห์และเลือกใช้สื่อได้เหมาะสม ใช้และประเมินสารสนเทศได้อย่างเท่าทัน ใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ และคุณค่าของการเล่นนั้นไม่ได้อยู่ที่การแข่งขัน แต่อยู่ที่การแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราอยู่ในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างยั่งยืน
โอ้ปาปา ดาดาดา นั่งมองดู ที่แห่งความทรงจำคิดถึงวันเก่าๆโอ้ช่วงเวลาแห่งความสนุก เป็นเด็กที่สุขและสน ของเล่นเหล่านั้นทำให้ฉันได้เรียนรู้ ฝึกฝนทักษะทำอะไรทั้งหลายอย่างกระดาษดินสอกับจินตนาการ ออกมากลายเป็นเรื่องว่าน่ารักเกมกีฬาต่างๆมากมาย ทำให้ฉันนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงทำให้ฉันได้รู้จักกับคำว่ามิตรภาพ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย